ส่วนตอนนี้เข้าสู่ข่าวแรกของเรานะคะอ๊อฟ ศุภณัฐค่ะ มาแจกแจงวันนี้เหตุหายหน้าหายตาไป ยันว่ายังไม่ทิ้งผลงานเพลงนะคะ หายหน้าหายตากันไปเลยทีเดียวนะคะสำหรับหนุ่มอ๊อฟ ศุภณัฐเฉลิมชัยเจริญกิจนะคะสุดยอดนักล่าฝันซีซั่นสองค่ะ ที่มีความสามารถโดดเด่นนะคะในด้านของการร้องเพลงลูกทุ่งนั่นเองจนมีแฟนคลับเนี่ยมากมายเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ได้รับรางวัลมาไม่น้อยเลย รวมถึงเคยได้ร้องเพลงกับศิลปินรุ่นพี่นะคะหลายคนเลย เช่นอาภาพรนครสวรรค์ คุณเบนซ์พรชิตานะคะ ลูกนกสุภาพร ลูกน้ำพาเมล่า ในอัลบั้มรักทนรักนานนะคะ แต่ถ้าว่าหลังจากที่อ๊อฟ ศุภณัฐเนี่ยออกอัลบั้มที่ชื่อว่าเป็นคนแรกที่เธอคิดถึงหรือเปล่า ภายใต้สังกัดแกรมมี่โกลด์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ เจ้าตัวเนี่ยก็ยังไม่มีผลงานเพลงใหม่มาให้ฟังอีกเลย ส่วนผลงานการแสดงนะคะ ก็มีละครมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ แล้วก็เงียบหายไป หลายคนนะคะจึงพุ่งประเด็นไปว่าหนุ่มอ๊อฟเนี่ยโดนต้นสังกัดดองงานหรือเปล่า ล่าสุดเจอเจ้าตัวค่ะ แจ้งว่าอย่างไรไปฟังจากบทสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ครับก็อ๊อฟถ่ายละครนะฮะอาทิตย์ละสามวัน จันทร์อังคารพุธจะอยู่ที่กองพันต้องทำตัวเหมือนทหารทุกอย่างฮะโดยเฉพาะเรื่องผมอาทิตย์หนึ่งปุ๊บหายไปอีกแล้วครับครึ่งหัวถ้าไม่ได้ฟิตมานี่แบบยากเลยนะครับก็บอกเลยงานเพลงตอนนี้ยังไม่ได้ทำชัดๆว่ามีละครอยู่ก็คือก็เรื่องเดียวแต่จริงๆแล้วมีอยู่ในในมือ <laughs> สามเรื่องแฟนๆเรียกร้องอยู่แล้วครับว่าอยากฟังเพลงจังเลยไม่ต้องออกเพลงใหม่หรืออะไรก็ได้แต่ว่าอยากเห็นอ๊อฟไปร้องเพลงคอนเสิร์ตอันนี้จะพิสูจน์ได้ให้ทุกคนมาเห็นว่านี่แหละ <laughs> พรสวรรค์ของอ๊อฟเพราะว่าจริงแล้วก็เกือบลืมแล้วนะว่าการจับไมค์มันเป็นยังไงเพราะไม่ค่อยได้ร้องแล้วแต่อย่างวันนี้เนี่ยทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ย เหมือนรำลึกอดีตได้เฮ้ยไมค์อยู่ในมือเฮ้ยนี่เราเต้นด้วยทีมงานจะส่งเราไปเรียนบ้างไปเวิร์กช็อปไปฝึกซ้อมเพิ่มก็จะได้ตรงนี้แหละครับที่จะทำให้ศักยภาพเดิมๆกลับขึ้นมาใหม่ รวมถึงผลงานเพลงด้วยในอนาคตทำแน่นอนไม่มีทิ้งไม่มีลืมครับเพราะว่านี่คือความใฝ่ฝันของอ๊อฟตั้งแต่อายุสิบแปดแล้วไม่สิตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ จริงๆนะครับก็ฝากเอาด้วยครับขอบคุณครับ
อ
อืมอ่ะก็จะได้
ื มติดตามผลงานกันได้
หายคิดถึงนะฮะจำได้ว่าคุณอ๊อฟนี่ก็มีแม่ยกเยอะมากเลย
ใช่แล้วค่ะ เยอะมากพี่เหรอแฟนคลับอืม
โอ้โหตั้งแต่สมัยที่นะฮะเพิ่งได้รับรางวัลมา
ใช่แล้วค่ะหลายปีแล้วเหมือนกันนะอ่ะไม่เป็นไรตอนนี้มีผลงานในอนาคตนี้ได้เห็นกันอย่างแน่นอนนะคะละครละครเพลงก็เขาบอกว่ายังไม่ทิ้งเออนะคะ
โอ้ ครับ ครับ นี่ นะฮะรอติดตามกัน